สวัสดีค่ะครูไนซ์นะคะ ถ้าใครนะคะเพิ่งเข้ามาในช่องครั้งแรกนะคะ ฝากกดปุ่มนะคะ ติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากครูไนซ์ที่ครูไนซ์จะลงให้คุณทุกๆสัปดาห์ค่ะ และถ้าใครชอบเรื่องราวของกฎแรงดึงดูดจิตวิทยาความรักความสัมพันธ์นะคะ สามารถกดติดตามครูไนซ์และติดตามครูไนซ์ได้ทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok YouTube และ Instagram ค่ะ วันนี้นะคะครูไนซ์มีเทคนิคดีๆนะคะ เกี่ยวกับการใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ หลายๆคนนะคะ มีคำถามว่าทำไมถึงใช้กฎแรงดึงดูดไม่ได้ผลนะคะ ครูไนซ์อยากจะมาบอกเทคนิคเลยค่ะ คีย์เดียวเลยนะคะที่สำคัญที่สุดนะคะ เกี่ยวกับการใช้กฎแรงดึงดูดให้ได้ผลหรือไม่ได้ผลก็คือ ความรู้สึกค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าความรู้สึกนะคะ จะเป็นตัวนะคะที่จะการันตีผลลัพธ์ของคุณนะคะ ไม่ว่าจะดึงดูดเข้ามาหรือผลักออกไปนะคะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ครูไนซ์จะมาบอกเทคนิคนะคะ ให้คุณรู้สึกดีโดยใช้บันไดไต่อารมณ์นะคะ หรือการนะคะค่อยๆรู้สึกเชื่อรู้สึกดีเกี่ยวกับผลลัพธ์ของคุณนะคะ เมื่อคุณมีเป้าหมายแล้วนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ คุณจะต้องเชื่อก่อนว่าคุณสามารถมีเป้าหมายนั้นได้นะคะ ความเชื่อเนี่ยสามารถเพิ่มระดับได้โดยที่คุณไม่จำเป็นจะต้องเชื่อให้ 100% ในครั้งแรกเลยค่ะ เพราะบางทีเนี่ยเหมือนกับคุณปรารถนานะคะ คุณนายยกตัวอย่างนะ เหมือนกับคุณปรารถนาว่าคุณอยากมียอดขาย 1 ล้านในเดือนนี้ ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยคุณอาจจะยังมียอดขายหลักพันหลักหมื่น การที่คุณจะเชื่อให้เป็นยอดขายหลักล้านได้ มันอาจจะทำให้คุณเชื่อไม่ 100% นะคะ เทคนิคก็คือให้คุณค่อยๆเพิ่มหรือไต่ระดับความเชื่อของคุณ เดือนนี้คุณอาจจะตั้งเป้าหมายว่า จากที่เดือนที่แล้วเนี่ยคุณได้ยอดขายหลักหมื่น เดือนนี้คุณอาจจะตั้งเป้าหมายว่า ฉันจะมียอดขายหลักแสนในเดือนนี้นะคะ อย่าลืมนะ ทุกๆครั้งที่คุณคิดหรือคุณพูดถึงเป้าหมายของคุณนะคะ ให้ใส่เป็นประโยคบอกเล่าเช่น ฉันมียอดขายหลักแสนในเดือนนี้ และเวลาพูดคุณจะต้องรู้สึกสนุก รู้สึกดีและรู้สึกเชื่อ ไม่ใช่ว่า ฉันจะมียอดขาย ในหลักแสนในเดือนนี้ คุณจะรู้สึกเลยตอนคุณพูดเนี่ยมันไม่มีพลังงาน มันไม่มีอารมณ์ความรู้สึกเชื่อ คุณจะต้องจับอารมณ์ตัวเองให้ทันค่ะนะ ค่อยๆเพิ่มระดับความเชื่อโดยการใส่เป้าหมายเป็นขั้นบันไดไปนะคะ พอเดือนถัดไปพอคุณได้แสนขึ้นมาแล้วจริงๆเนี่ย เดือนถัดไปคุณอาจจะใส่ 200,000 500,000 และเดือนถัดไปคุณอาจจะบอกว่า ฉันจะมียอดขาย 1 ล้านบาทนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องกระโดดจากหมื่นไปล้าน แบบนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้คุณเชื่อไม่ได้ 100% คีย์สำคัญนะคะทุกๆคน คุณจะต้องรู้สึกดี รู้สึกเชื่อให้ได้ 100% 99.99% คุณไนท์ก็บอกเลยว่ามันไม่ได้ผลคุณนะคะ อย่าให้ 0.01 ตรงนั้นต้องหายไปนะคะ ค่อยๆเพิ่มบันไดความรู้สึกความเชื่อให้กับตัวคุณเองค่ะ หรือคนโสดคนไหนนะคะ อยากมีความรักที่ดี แต่ฉันโสดมานานแล้ว โสดมา 6 ปีแล้วอย่างนี้นะคะ ยกตัวอย่างนะ สมมุติ หรือคุณอาจจะเพิ่ง อกหักเจ็บปวดกับความรักมา ยังไม่มีความเชื่อว่าจะมีความรักที่ดีนะคะ ก็อาจจะไปดูหนังรัก อาจจะไปเพิ่มความเชื่อตรงนี้นะคะ ฝึกพูดฝึกคิด มีทัศนคติที่ดีนะคะ เกี่ยวกับความรักก่อน โดยการที่เสพสิ่งดีๆเกี่ยวกับความรักนะคะ เห็นคนอื่นเขาเดินกับคนรักนะคะ ก็รู้สึกยินดีกับเขานะคะ แล้วคุณก็เริ่มที่จะเขียน master list นะคะ list คู่ชีวิตว่าคุณปรารถนาที่อยากจะมีคนแบบไหน ไม่จำเป็นต้องเขียนจบภายในวันเดียวก็ได้ค่ะ คุณอาจจะค่อยๆเขียนก็ได้นะคะ แต่ก็ต้อง พยายามเขียนให้เสร็จนะคะ ทีเดียวแล้วก็เอามาอ่าน ทีเดียวในที่นี้อาจจะวันสองวันก็ได้นะคะ แล้วก็คุณครั้งแรกเนี่ยการที่คุณเอา master list คุณมาดูเนี่ย คุณอาจจะเชื่อสัก 50% ไม่เป็นไร อย่าไปกดดันตัวเอง คุณเอามาดูบ่อยๆ แล้วระหว่างนั้นคุณก็เพิ่มความเชื่อในด้านอื่นๆบ่อยๆนะคะ ดูหนังรักนะคะ รู้สึกดีเกี่ยวกับความรัก เสพสิ่งดีๆเกี่ยวกับความรักนะคะ หรือจะฟัง เรื่องจริงเกี่ยวกับการใช้กฎแรงดึงดูดความรักที่ครูไนท์ได้แชร์ลงใน YouTube นะคะ หรือใน TikTok หรือใน Facebook ก็ได้นะคะ สิ่งเหล่านี้มันจะช่วยให้คุณรู้สึกดีเกี่ยวกับความรักมากขึ้น พอคุณเอามาอ่านวันที่2 อาทิตย์ที่2 ความเชื่อคุณจะเพิ่มจาก 50 ไปเป็น 70 แน่นอน คุณไนท์มั่นใจนะคะ อย่าใจร้อน อย่าสงสัย อย่าตั้งคำถาม จะมาเมื่อไหร่ นานแค่ไหน สิ่งเหล่านี้นะคะ เป็นตัวทำลายการมาของเป้าหมายของคุณ คุณไนท์บอกคุณเลยนะคะ คุณจะต้องทำแบบชิลๆ สบายๆ ได้ก็ดี ไม่ได้ฉันก็ทำไปเรื่อยๆ หรือแม้กระทั่งเสียงสั่งจิตนะคะ ที่คุณไนท์ได้แชร์ไป บางคนบอกว่า เกิน 28 วันฟังต่อได้ไหม ได้ค่ะ บางคนเขาเกิน 28 วัน แต่เขายังมีความเชื่อ เขายังฟังต่อ เขาก็อาจจะดึงดูดในวันที่ 40 ก็ได้ หรืออาจจะดึงดูดใน 2 เดือน 3 เดือน หรือปีหนึ่งก็ได้ ทุกๆอย่างมีเวลาของมันค่ะ เป้าหมายของคุณก็เช่นกันนะคะ เป้าหมายใหญ่ใจอย่าร้อนค่ะ ค่อยๆทำเพิ่มความเชื่อทีละนิดนะคะ แล้วคุณจะสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ เพิ่มวันนี้จน วันข้างหน้านะคะครบ100เมื่อไหร่คุณนะคะจะร้องว้าวเลยบางทีมาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะแล้วก็ท่านใดนะคะที่ชื่นชอบนะคะเรื่องกฎแรงดึงดูดจิตวิทยาความรักความสัมพันธ์และเทคนิคดีๆนะคะจากครูไนซ์นะคะอย่าลืมนะกดปุ่ม subscribe นะคะกด follow ติดตามนะคะใน Facebook นะคะติดตาม YouTube นะคะและ TikTok Instagram ค่ะคุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆและคุณสามารถดูคลิปย้อนหลังได้เรื่อยๆเลยนะคะรวมถึงท่านใดนะอยากสำเร็จแบบทางลัดนะคะสามารถลงเรียนคอร์สออนไลน์กับครูไนซ์ได้นะคะรวมถึงหนังสือเสียงคุณคือคนสำเร็จนะคะพร้อมให้คุณได้ลงเรียนอย่างสนุกแล้วนะคะการเรียนเป็นแบบเรียนในกลุ่มปิด Facebook นะคะแล้วก็เรียนเมื่อไหร่ก็ได้อยู่ต่างประเทศก็เรียนได้นะคะและเรียนซ้ำกี่ครั้งก็ได้ไม่มีวันหมดอายุค่ะ แล้วพบกับครูไนซ์ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ